เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย Queenzy นะก็สำหรับคลิปวันนี้นะผมก็จะมาจับรางวัลนะผมจากกิจกรรมในช่องนะผมครบ 1,000 sub นะผมสำหรับเกม 12 หางเนาะก็ได้มีเข้าร่วมผู้เข้าร่วมผมในคลิปนั้นก็ค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมจำนวนทั้งหมด 130 คนนะผมในตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องขอเอามาใส่ชื่อในเว็บตัวนี้ก่อนนะจะเป็นเว็บสุ่มหมุนวงล้อนะผมตรงนี้ผมก็จะขอเอามาใส่ตรงนี้ก่อนละกันนะผมอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะอาจจะใช้เวลาสักแป๊บนะผมก็มีทั้งหมด 130 คนเนาะก็ผมดูๆแล้วก็ใส่ชื่อใส่อะไรครบนะผมบางคนก็ใส่ชื่อบางคนก็ใส่ Family Name มานะผม ก็ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้เพราะผมกติกาก็มีเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขอ ใส่ชื่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนใส่ชื่อเสร็จนะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ชื่อครบทั้งหมด 130 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รายชื่อก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่1เลยนะครับผมจะใส่หมายเลขกำกับไว้ข้างหน้าด้วยนะ ก็นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมปึ๊บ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 โอเค130 คนครบถ้วนนะผมก็ ตอนนี้ก็ 4:54แล้วเดี๋ยวผมจะรีบหมุนเลยแล้วกันนะผมใครมาใส่หลังเวลานี้คือไม่ได้แล้วนะผมเพราะว่าผมทำคลิปตอนนี้ไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะกันนะเดี๋ยวผมจะทำการหมุนเลยนะครับผมไป let's go สำหรับรายชื่อแรกจะเป็นใครเอ้ยเดี๋ยวบอกรางวัลก่อนรางวัลแรกที่ผมจะหมุนนะครับผมหรือจะจับก่อนนั่นผมนั่นก็คือรางวัลที่3ผมนั่นก็คือ รีสกิลและรีสเตย์นะผม1คู่3รางวัลนะผมก็จะมีผู้ที่ได้รับไปตรงนี้3คนนะผมสำหรับรางวัลนี้นะผมเฮ้ยเดี๋ยวผมเคลียร์ list ก่อนนี่อันนี้ fail นะ fail นะโอเคไปหมุนเลย สำหรับคนแรกนะผมที่ได้ไปนะผมรีสกิลและรีสเตย์นะผมก็ มาแล้วนะผม ลาเลบี้นะผมถ้าอ่านผิดหรืออ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับคนแรกที่ได้รีสกิลและรีสเตย์ไปนะผม1คู่นะผมคนแรกได้ไปแล้วไปคนที่2กันต่อเลยนะผม คุณไปแบบไวๆแบบติดสปีด ติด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  ติด โอเคได้มาแล้วนะผมอ่านว่าอะไรเอ่ยอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมแต่รายชื่อนี้นะที่ได้ไปนะผมรีสกิลและรีสเตย์นะผมไปคนสุดท้ายนะผมสำหรับรีสกิลและรีสเตย์นะผมก็หมดไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับรีสกิลและรีสเตย์อันนี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายละ ปาบเป็นทีเรียบร้อยได้ไปแล้วคนสุดท้ายนะผม คาลานะผม94ผมอ่านถูก <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับ3รายชื่อนี้ผมก็จะได้รีสกิลและรีสเตย์ไปนะผมจำนวนคนละ1คู่นะผมก็รายชื่อก็ประมาณนี้เนาะ มาจับรางวัลถัดไปกันต่อเลยดีกว่านะก็สำหรับรางวัลถัดไปนะผมก็จะเป็นรางวัลบัตรดันเจียนชาบูนะผมจำนวน1โหล2รางวัลนะผมหรือก็คือจะมีคนได้รับไปทั้งหมด2คนนะผม ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับถ้าสมมุติได้ซ้ำนะผมก็จะขออนุญาต ให้คนอื่นต่อเลยนะผมจะไม่ให้แจกคนซ้ำเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมไปเลย ติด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  ติดโอ้โหใกล้เคียงกันเลยนะผม <laughs> โอซามุนะผม6702นะผมเป็นหมายเลขที่44เนาะก็ได้รับบัตรดันเจียนชาบูไป1โหลนะผมก็จะเหลืออีก1คนเนาะ ไป let's go หมุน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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใครเอ่ยใครเอ่ย โอเคเหมือนจะนิ่งแล้วโอเคนะผมก็จะเป็นรายชื่อนี้เลยผม ทาราทิปเหรอ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับรายชื่อนี้ก็หมดไปนะผมสำหรับรางวัลบัตรดันเจียนชาบูเนาะก็จะมีรายชื่อ2คนนี้นะผมที่ได้ บัตรดันเจียนชาบูไปนะผมคนละ1โหลเนาะ ต่อไปนะผมมาเป็นรางวัลสุดท้ายดีกว่านะผมนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงบาเรลบอทนะผมตรงนี้ก็จะมีคนได้แค่เพียง1คนเท่านั้นนะผมก็มาดูกันเลยดีกว่านะผมว่าใครจะได้ไปนะผม ผมจะหมุนนะหมุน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 ไป ตื่นใครจะได้ไปใครจะได้ไปใครจะได้ไปสัตว์เลี้ยงบาเรลบอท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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดโอ้โหเรียบร้อยได้ผมทีนจังนะผม2013นะผมก็ได้รับรางวัลตรงนี้ไปนะผมบาเรลบอทนะ ก็รายชื่อก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะผม สำหรับ3คนแรกนะผมตรงนี้ก็จะได้ รีสกิลและรีสเตย์นะผมจำนวน1คู่นะผมต่อ1คนเนาะตรงนี้นะผมแล้วก็2คนนี้นะผมก็จะได้รับบัตรดันเจียนชาบู1โหลนะผมคนละ1โหลนะตรงนี้นะผมแล้วก็อันนี้ก็จะได้สัตว์เลี้ยงบาเรลบอทไปนะผม สำหรับ การแจกรางวัลก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะผมก็จะ เดี๋ยวจะให้ติดต่อมาทาง Facebook ส่วนตัวผมนะผมนั่นก็คือ Facebook ตัวนี้เลยนะผม นี่นะ ชื่อก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว Facebook ส่วนตัวไว้ให้ในช่อง description นะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็ถ้าไม่ติดต่อมาภายใน3วันนะผมหลังจากลงคลิปตัวนี้ไปนะผมก็จะถือว่าสละสิทธิ์นะผม แล้วก็ของรางวัลเนี่ยผมก็จะเก็บไว้แจกในรอบถัดๆไปนะผมก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะผมสำหรับการแจกรางวัลนะ สำหรับคนที่ติดตามผมนะผมยังไงก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามากดไลค์มาแสดงความคิดเห็นอะไรกันต่างๆนานาเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้รางวัลไปก็ต้อง ไม่ต้องเสียใจไปนะผมเดี๋ยวยังมีกิจกรรมอื่นๆมาอีกต่อๆไปนะผมก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะผมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ผมขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ